วันหนึ่งอ่ะครูก้อยจะกินที่มันเป็นข้าวนะคะ จะกินแค่มื้อเดียว ขนาดเท่าถ้วยน้ำจิ้มนะคะ เอาแค่คาร์โบไฮเดรตกินแค่นั้นพอ มันจะไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วคราวนี้พอน้ำตาลเข้าไปในร่างกายเราเยอะๆมันจะทำให้ไข่เราเสียหาย ไข่เราไม่สวย ทุกวันจะต้องมีไข่เป็ดและไข่ไก่นะ ให้ป้าปอนนะ พี่เลี้ยงน้องเมดาเขาทำไว้ให้ ของครูก้อยเนี่ยจะเป็นไข่เป็ดต้มนะวันละ2ฟอง อันนี้ของป๊าป๊าเขาเป็นไข่ลวกนะ ของคุณแม่เนี่ยเตรียมจะใส่ตัวอ่อน เดือนธันวานี้แล้วเหลืออีกแค่2เดือนกว่าๆเนี่ยจะไม่กินไข่ลวกแล้วจะต้องเป็นต้ม เพราะว่าบางทีการลวกเนี่ยมันมีแบคทีเรียเนาะ เพราะฉะนั้นแม่ๆถามมาว่านี่ครูก็ให้กินไข่ต้มวันละ2ฟองเนี่ยเปลี่ยนเป็นไข่ลวกบ้างได้ไหมมันกลืนง่ายอะไรเงี้ย ถ้ามันอยู่ในช่วงที่เรากระตุ้นไข่อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยใกล้จะใส่ตัวอ่อนอะไรเงี้ยก็กินไข่ลวกได้บ้างอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าจะใส่ตัวอ่อนแล้วก็กินของสุกดีกว่านะปอกนะคะ ซึ่งปกติไม่ค่อยจะปอกแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวจะกินวิตามินละค่ะมื้อนี้ นี่ยังไม่มีข้าวเลยนะคะ ยังไม่มีคาร์โบไฮเดรตอยู่ในร่างกายแล้วนะจะ 11 โมงแล้วค่ะ วันหนึ่งอ่ะครูก้อยจะกินที่มันเป็นข้าวนะคะ จะกินแค่มื้อเดียว ขนาดเท่าถ้วยน้ำจิ้มหรือสักประมาณ 5 ช้อนกินข้าวอะค่ะ จะเป็นข้าวไม่ขัดสี ส่วนใหญ่จะไปเป็นมื้อเที่ยงนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็จะเน้นกินเป็นพวกโปรตีนผักผลไม้ น้ำมะกรูด น้ำผักผลไม้ปั่น แล้วก็พวกวิตามินต่างๆ พวกนี้ค่ะ แล้วก็กินกับไข่เอานะคะ เอาแค่คาร์โบไฮเดรตเอากินแค่นั้นพอ นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นกับเรามากเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานที่ต้องใช้แรงงานที่ต้องใช้พลังงานอะไรขนาดนั้นนะคะ มันจะไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วคราวนี้พอน้ำตาลเข้าไปในร่างกายเราเยอะๆมันจะทำให้ไข่เราเสียหาย ไข่เราไม่สวย ตัวอ่อนก็คุณภาพเสียหายนะคะ แล้วก็ร่างกายก็อักเสบ ฝังตัวอ่อนอะไรก็มีปัญหานะ ร่างกายอักเสบเนี่ย นะคะ อย่างนี้ กินทีละฟองก็ได้ อาจจะกินมื้อนี้ฟองนึง แล้วเดี๋ยวถัดไปอีกชั่วโมงนึงก็กินฟองนึงก็ได้นะคะ กินทีเดียว2ฟองไปเลยก็ได้ เพราะเราไม่ได้กินข้าวอะไรเงี้ย แล้วปกติอ่ะ โดยส่วนใหญ่จะไม่ใช้แบบ ซอสอะไรใส่ไปเลย เพราะว่าลดโซเดียมใช่ไหมคะ แต่บางวันก็ขอนิดนึง แต่ถ้าขอก็จะต้องเป็นแบบเนี่ยซื้อตัวที่มันแบบ low sodium อะค่ะเนี่ยซีอิ๊วขาว low sodium 40% เนี่ย หยอดไปนิดนึงอะ บันเทิงนิดนึง เพราะโซเดียมก็ไม่ค่อยดี นะคะ ต่อคุณพวกฮอร์โมนอะไรในร่างกายสุขภาพนะคะ ก็เนี่ย เข้าไป